สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับงานปูกระเบื้องผนังครับผม ผนังห้องน้ำนะครับ วันนี้เจ๊จัดเองเลยนะครับผม การขึ้นปูนครับ ขึ้นปูนไว้ก่อน รูดปื๊ดโอเค ทีนี้ก็ใส่แผ่นนะครับ เจ๊เราจะใส่แผ่น ทีนี้ก็ใส่แนว โอเค เจ๊จัดเองเลยครับวันนี้ บอกว่าช่างช้า เจ๊จัดเองเลยครับ
ไปทางใด
มาเสร็จแล้ว เจ๊เราก็มาใส่กระเบื้องครับ มาใส่แนวเสร็จใส่กระเบื้องครับ จะไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่แต่ก็ เจ๊เขาก็จัดให้ได้ครับผมมางานปูกระเบื้องสวยๆ
ตรงเดิน เห็นไหม
มาตรงรอยมัน
ใส่กันนี่
เสร็จแล้วก็เคาะเคาะเคาะ มาทีนี้ก็ล็อกครับ เจ๊จัดเองเลยครับวันนี้ บีบปั๊บ โอเค
อยู่เด้อ
เจ๊วันนี้จัดให้เองเลยครับผม โอเค โอเคสวยงามพระราม8ครับผม มาตรฐาน
อันนี้มันดีอย่างนึงเนาะ